สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้ชมกับ Ford Fiesta นะคะในคลิปนี้ รถทรงสวยๆค่ะ Ford Fiesta นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นรถเก๋ง สี่ ประตูค่ะทุกท่าน ราคานี้เป็นราคาตัดสดนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ รถยนต์สภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ เดิมๆเลยทีเดียว เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ไม่ติดแก๊สค่ะทุกท่านสามารถขับขี่กันได้สบาย ล้ออะไหล่มีให้ด้านหลังไม่มีรอยเจาะนะคะ เพราะว่าไม่ได้ติดแก๊สค่ะ เกียร์ดีนะคะ น็อตไม่ขยับสภาพตัวถังสวยเดิมค่ะทุกท่านสภาพเดิมๆนะคะ สำหรับภายในก็สวยสะอาดค่ะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาด แอร์เย็น เพลงมีฟัง ช่วงล่างแน่นๆ สีสันดูดี เอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ Ford Fiesta สี่ ประตูปี สองพันสิบเอ็ด เล่มเอกสารพร้อมโอน รถอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก สนใจติดต่อโดยตรงเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ